สวัสดีค่ะ ในช่องพลายทองเงินนะคะ
ครับ สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับ ในช่องพลายทองเงินนะครับผม วันนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมจาก คุณอาชิระสวัสดิ์นะครับผมส่ง ของมาให้นะครับผม ลังบักใหญ่เลยครับวันนี้นะครับผม เมื่อเช้าก็ได้ไปทำบุญ ตักบาตรนะครับผมทำบุญบ้าน หมู่บ้านยี่สิบหลังนะครับผมตอนเย็นเมื่อวานก็ สวดพุทธมนต์เย็นนะครับผมตอนเช้าก็ทำบุญใส่บาตรนะครับผม เสร็จ จากทำบุญใส่บาตรแล้วก็จะมาเปิดกล่อง พัสดุจากของ เอฟ ซี นะครับผมวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าข้างในจะมีอะไรกันนะครับผม ช่วงนี้ก็ฝากไป เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ดูแลสุขภาพกันด้วยครับผมเพราะว่าโควิดรอบใหม่ระบาดอีกแล้วนะครับผม พ่อใหญ่ของเราครับ เพิ่งจะหายตกมันครับเอาอีกแล้วครับโควิดก็เริ่มอีกแล้วครับผม ยังไม่ได้รับงานเลยนะครับ โควิดก็เริ่มจะระบาดแล้วครับ เอฟ ซี ครับผม โอ้โห ยุ่งกันเลยทีนี้พ่อใหญ่ของเรา มาดูครับว่าข้างใน จะมีอะไรครับวันนี้นะครับผม
สวัสดีค่ะ
ลุ้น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 คิมออมลุ้น
วันนี้น้องคิมออมมาลุ้นของฝากจาก เอฟ ซี กับคุณพ่อเป็นอะไรคะคิมออม
โอ้ ได้ได้กลิ่นไหมคะคิมออมได้กลิ่นไหมคะ
ได้กินค่ะ
หอมไหมคะ โอ้หอมครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเออ
โอ้โห <laughs>
โอ้โหทำแท
แทมแทมหรือ้ยัง
แต่แม่
โอ้เห็นยังคิมออมโอ้
แทมแทม
เห็นแล้วค่ะ
โหครับโอ้โหนี่นะครับ
เป็นอะไรคะ
นี่นะครับโอ้ ปลาเส้นนะครับผมนี่
โอ้
ปลาเส้นใหญ่มากเลย
โห
โอ้หนักเป็นกิโลเลยนะครับนี่
ค่ะ
โหหนัก
คิมออมถือไหม
ห่อใหญ่เลยคิมออม
โอ้ใหญ่ถือเลยโอ้ใหญ่
ไม่ใช่เป็นกิโลบอก
เป็นกิโลครับผม ไม่ใช่ประมาณสองกิโลไหมผมว่า สองห่อครับห่อใหญ่เลยครับเป็นกิโล
ห่อละกิโลหรือยังไงคุณพ่อน้ำหนัก
ครับ
ได้ไหม
จับได้ประมาณ สองโลครับผม
โอ้ ห่อหนึ่งสองกิโล
น้องออมเนาะ
ค่ะ
โอ้ค่ะคิมออมรู้เหรอคะ
ครับทำไมกิโลนึงก็สองโลเนี่ยผมว่าไปจับดูนะครับผม
อืม
โอ้นะครับไปขบเคี้ยวกันนะครับผมเนาะคิมออมนะ
สองน่าจะสองรสนะคะเพราะว่า
ครับ
สีจะต่างกัน มีสีเข้มกับสี จางๆ
ครับ
อืม
งั้นให้คิมออมเปิดกล่องนะดูอะไรฮะ อ่ะ ให้คิมออมเปิดนะคิมออม ส่งให้ทีดูมีอะไรบ้างอ่ะ
มีอะไรบ้างคะ
ปลา ปลาหวาน สอง
เดี๋ยวปลาหวานนี่ครับปลาหวานนะครับ
ปลาหวาน
นี่ก็อะไรครับนี่
อ่ะคิมออมรู้ไหมคะ
ปลาหางกระเบนใช่ไหม
ปลาหางกระเบนค่ะสงสัยจะเป็น
ปลาวงค่ะ
สองห่อ
อ่า
ปลาวงนะครับ
ไม่รู้อีกแล้ว
ท่านก็
<laughs>
ค่ะ
ส่งมาให้ให้สองห่อครับผม
ค่ะ
สงสัยจะแบ่งให้ไว้ให้กับ น้องคิมออมแล้วก็ ให้ผมด้วยนะครับผมจะแบ่งเป็นสองชุดเลยมั้งนี่ครับผมปลาหวานก็นี่ นี่ครับผม อันนี้ก็
อะไรคะพี่ออม
กุ้ง
กุ้งครับกุ้งอบแห้งมาเลยครับผม
มดเต็มเลยค่ะ
สองห่อครับผม ครับนี่ นี่ก็ปลาอะไร จี เอส ปลาครับผมนี่ ของ
ปลาค่ะ ปลาหวานเหมือนกันค่ะแต่เป็นแผ่น
ปลาหวานครับผม นี่ครับ ทำเป็นก้อนเลยครับ ครับนี่สองห่อครับ แบ่งเป็นสองชุดนะครับ ให้เด็กๆด้วย
ปลาหมึกด้วย
นี่ครับ
เดี๋ยวปลาเส้นคิมออมไปแบ่งเพื่อนๆด้วยลูก
ค่ะ
ปลาเส้น
นี่ครับ หมดแล้วนะครับนี่
อ๋อค่ะ
แถมดูไหม อ่าหมดแล้วนะครับผม
มด
ก็ ต้องขอบพระคุณนะครับ ไปยังคุณอัชรสวัสดิ์มากๆเลยนะครับผมที่รัก และเอ็นดูครอบครัวชาวช้างทุกท่านนะครับผม ก็ขออวยพรให้ท่านนะครับ จะมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม การงานเจริญรุ่งเรืองครับมั่งมีสีสุขครับผม รวยแล้วรวยอีกนะครับรวยแบบมีข้อกำหนดนะครับผม วันนี้ก็จะไปหาใครคะ
จะไปหาพี่โอมค่ะ
อ๋อมีน้องคิมออมจะหาพี่อูมนะครับผม คุณยายคิดถึงน้องคิมออมนะครับ วันนี้ก็จะหา น้องอูมกับคุณยายใช่ไหม
ค่ะ
ครับผม ตอนนี้นะครับเราก็กำลัง จะพาน้องคิมออมแล้วก็เอา ของฝากครับที่ เปิดกล่องไปเมื่อกี้ครับเป็นของ เอฟ ซี ครับก็จะเอาไปฝาก น้องโอมแล้วก็คุณยายนะครับผม ไปกันเลยเนาะคิมออมเนาะ
ไปเลยค่ะ
ครับผม นี่ครับถอย ถอยค่ะ นี่ค่ะ ไปกันเลยครับผม ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบ้านแล้วนะครับเพื่อเอา ของฝากจาก เอฟ ซี นะครับผมให้ คุณยายแล้วก็พี่โอมนะครับผมอ่า พี่โอมช่วยถือด้วยเหรอ อ่ามาถึงแล
มาถึง้บ้านแล้วค่ะ
ว นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าพี่นุชคุณยายค่ะ
นี่ของมาฝากพี่โอมมีของ
นี่คุณยายบ้านใกล้ค่ะมาเล่นด้วย
นี่นะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่า อ้าวนี่นะคะ ของที่เราแบ่งนะคะที่
ให้
เอฟ ซี ท่านแบ่ง เป็นเอ่อเป็นชุด
สองชุด
เป็นชุดค่ะสองชุดเราก็จะแบ่งมาที่นี่ชุดหนึ่งค่ะ คิมออม
ค่ะ
หรือว่าเอาไปฝากเพื่อนด้วยใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อ่าแบ่งเลยค่ะ แบ่งปลาเส้น
นี่ปลาเส้นนะครับเดี๋ยวนี้เอาให้ก่อน เก็บปลามาใส่นี่ เปิดทางนี้ค่ะ แบ่งข้างนี่คือออม
อ่ะคิมออมหันมาทางนี้หน่อยลูก
เห็นหน้าหน่อยทีเห็นหน้าหน่อย
<laughs>
นะ
ให้เขาเห็นหน้าหน่อยลูก
นะแบ่งค่ะ
เอาพ่อก็ช่วยด้วยพี่โอมช่วยด้วยลูกช่วยได้
อ๋อ อ๋อ
ระวังหลุดหลุดมือนะมันจะหล่นด้วยนั่น เอาพี่นุช ช่วยคิมออมด้วยพี่นุชเดี๋ยวคิมออมมือน้อยๆจะหลุดลงพื้น
ครับ เอาให้คุณยายก่อนเออ ฝากคุณยายด้วยนะครับมาเล่นด้วยให้คุณยายไปกินด้วยครับ
เอา ให้คุณยายค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณยายมาเล่นด้วยค่ะ
เออ
บังคับจ้า
อ่า เอาทวดจาเลยทวด เอาให้ทวดด้วยเออ
เอาเขาอยากให้คุณทวดด้วย
เออ
เอาทวดค่ะ ให้ทวด
เออ
<laughs>
นะเชิญให้นุช ไปจอนหนึ่งมาอีกมั้ย
ไม่ใส่อีก อ้อมอ้อมให้
พี่นุชได้หรือยัง
ยางให้นุชด้วย
ให้น้องเพน้ำให้
พี่รถ
อ่า
ไอ้ตัวอันก็แน่นเจ๊นับนะ
เอา
จ้าคนนะ
แบ่งค่ะเพราะว่าท่านฝากมาเยอะค่ะ
จ้าไปชิมเออไอดอล ไอ้ตัวเนี่ยไอดอล
ท่านฝากมาเยอะมากค่ะ
ไอดอลจ้าไปชิม
ต่อไปของพี่โอม
อ่ะ อ่าพี่นุชแล้วค่ะต่อไปให้
ฮะ
ให้น้องแพรด้วยลูก
ให้น้องแพรด้วยน้องแพร
น้องแพรบ้าน
ค่ะบ้านบ้านอยู่ใกล้ค่ะก็ชอบมาเล่น
บ้านเที่ยงตรงเออบ้านไอดอล
อ่า
กับน้องคิมออม
ให้คิมโอมไปฝากไว้ ไปกับคุณแม่ไป
เอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวเขามาเขา
เอาไปให้น้องแพรเลย
เอาให้เลยไป
ไปไปน้องแพรจั่วจั่วเด้อละ
จ้ะ
ไปเยี่ยมไม่หายดี
จีในจีทางในเลยละเนี่ย
เอาพี่นุชพาไปหน่อยพี่นุช พาคิมออมไปหน่อย
ไป
เออ
น้องแพร น้องแพร
อยู่ไหมเอ่ย เด็กน้อยอยู่บ้านไหมเอ่ย
ได้ไร ได้ไร
โอ้ยายไรนอน
ได้ไรน้องแพรอยู่ไหม
น้องแพร่ดิ
แพรไม่มา
น้องเพไปไหน
ไปโรงเรียน
อ้าวไปโรงเรียนลูกฝาก
เออน้องแพรไปโรงเรียน
เอาปลาไปก่อนก็ได้
ฝากไว้กับ
เออฝากไว้ก่อน
คุณตาลูก ฝากไว้ให้น้องแพรด้วยนะคะ
แล้วอะไรขนมมาให้เหรอ ขอบคุณค่ะเออพี่สาวให้ทุกเที่ยวเลยพี่สาวออมเนี่ย
น้องคิมออมก็จะแบ่งให้เพื่อนๆอีกค่ะก็ ยังเหลืออีกเยอะนะคะ
ไอ้
กินด้วยกินด้วยทำไปด้วย
อ่ากินไปด้วยแบ่งไปด้วยหันมาหน่อยค่ะคนเก่งอุ้ยอุ้ยอร่อยไหมลูก
เออพ่อ
อร่อยค่ะเต็มปากเลย
เอาถือไปเลย
พอแล้ว อืม
นะกันจริงเหรอ
อ่ะ
ถือไปเลย
อ่ะไปกับพี่นุชก็ได้ลูกป่ะ
เอาถือไปเลย
อันนี้คุณยายช่วยค่ะช่วยมัดถุงให้
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
มันจะเอาปลาเส้นไปผัก เอาไปฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ
คิมออมจะเอาปลาเส้นไปฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ให้พี่นุชถือไว้ลูกแล้วหนูก็เอาอีกถุงหนึ่งไปให้เพื่อนป่ะ คิมออมเอาขนมมาฝากจ้า ค่ะ หาลูกป่ะเดี๋ยวเอาไปให้อีกค่ะ บ้านติดกันค่ะ ยังมีอยู่ค่ะ มาเร็วค่ะ
ค่ะ
พาลูกเอาไปให้ เพื่อนอีก อยู่ไหมเอ่ย ทวดลีโออยู่ไหมทวด โอ้ไม่อยู่ค่ะอย่างนั้นฝากไว้กับกับคุณทวดเลยลูก
ฝากไว้กับตัว
อ่าฝากไว้กับทวดก็ได้
มาฝากไว้กับตัวโอ้คุณสิละ
อ่า
เล่นเก่งๆนะเป็นครูเป็นนายเลย
จ้า
น้องออมเป็นครูเป็นนายนี่แหละเก่งๆ
ค่ะถึงบ้านเพื่อนน้องคิมออมอีกแล้วค่ะ
อืมฮึฝากไว้เลย
อยู่ไหมเอ่ย
อยู่ไหมนะ
ปึ้งอยู่ไหม ทวด เพื่อนไม่อยู่นะคะ ก็จะฝากไว้กับทวดค่ะ
จ้า
ทวดนอนกลางวัน ฝันดีหรือเปล่าทวด ฝันดีไหมนอนกลางวัน อืม
นอนอย่างนี้
<laughs> อ้าว
สมาชิกวิ่งตามมา
มาจากไหนนั่น โอ้แย่ง มาแย่งที่น้องคิมออมว้าวแย่งกันแล้วค่ะ
อากิมอมขึ้นหลัง
แย่ง อ้าวคิมออมถูกแย่งที่
เอาออมขึ้นหลัง
อ้าวไปไม่ได้
ออมขึ้นหลังขึ้นหลัง
เอาคิมออมขึ้นหลังก็ได้ลูก ถูกโรเจอร์แย่ง แย่ง แย่งที่แล้วค่ะ
มาวิ่งตามมา
โอ้ตาย
มามา
อ้าวไม่อ้าวไม่ไปแล้วโรเจอร์ไหนแย่งที่คิมออมแล้วอ้าวไม่ไปเหรอ
มาขึ้นแล้ว
เอาขึ้นรถเร็วไปแล้วนะ
เด้อมาขึ้น สามสาม
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวลงก่อน
ไปเลย ดูค่ะ โรเจอร์ไปแล้วอ่ะ แย่งที่น้องคิมออม
ตอนนี้ก็เดินทางกลับแล้วนะครับ มาถึงบ้านยี่สิบหลังนะครับผม ก็จะให้น้องคิมออมครับไป แจกจ่ายเพื่อนบ้านแล้วก็พี่ฟูจิครับผม น้องคิมออม เอาไปให้
โอเคให้พี่จิ
พี่พิจิกับเพื่อนบ้านเลยไปลูกพ่อจะนั่งรออยู่นี่เด้อ
ไปลูก
ค่ะ
ค่ะก็มาถึงบ้านพี่จิแล้วเอาให้พี่จิก่อนลูก
ดีอ่ะ
ให้พี่จ
ขอบิคุณครับ
พี่จิพักผ่อนอยู่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ให้พี่ฟิล์มด้วยค่ะ
อืม
เดี๋ยวก็ไปให้ใครอีกคะ
ค่ะพึ่ง
อ่าให้อาพึ่งต่อนะ <laughs> เสียงพี่จิหัวเราะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณเอฟ
ความหมายแล้วค่ะเอามาฝาก
ซี ด้วยนะครับ
เอามาฝาก
ก็ให้ เอฟ ซี มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดเงินได้ทอง คิดทองได้เงิน ครับผมขอบคุณครับ อายุมั่นขวัญยืนครับผมขอบคุณมากมากๆครับ
ค่ะ
จากที่ไหนครับนี่
จากคุณอาชิรสวัสดิ์ค่ะ
อยู่ที่ไหนครับ อยู่สมุทรสงครามหรือเปล่า
อยู่เอ่อ พุทธมณฑลค่ะ
โอ้ครับผม ขอบคุณมากมากๆครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอบพระคุณไปยัง FC นะครับ ผมพัสดุของฝากจาก FC นะครับ ผมแล้วก็ แจกจ่ายให้กับเด็กและก็เพื่อนบ้านของเรากินนะครับ ผมวันนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้ FC ทุกท่านนะครับ ผมได้รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆไว้นะคะ
สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ